สวัสดีครับ สวัสดีคนรักไม้ด่างทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในสวนทุเรียนนะครับ ไม่ไม่ด่างนะครับทุเรียน <laughs> ไม่ได้ด่าง แต่นะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ผมมาขุด บอนนะครับบอน บอนบอนด่างไม่ใช่สิบอนเขียวนะครับ และวันนี้ผมพามาให้ดูนะครับ นี่คือนะครับนี่ นะครับ ใครที่เขียวนะครับไม่ยอมด่างก็จะถูกเนรเทศมาอยู่ที่นี่นะครับในสวนทุเรียนเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ อ่านี่ครับนี่คือต้นที่อ่าเราขุดเมื่อวานนะครับอ่าดูลูกของมันนะครับนี่นี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับสี่สิบกว่าฟองได้ครับลูกของมันนะครับแต่ทีนี้ นี่ลูกมันก็จะเป็นรุ่น อันนี้อันนี้ลูก อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหลานนะครับอ่า ก็คือเขาเนี่ยเขียวนะครับเนี่ยจากแม่เขานะครับ ที่ที่อยู่ที่หน้าบ้านนะครับอ่านี่นี่คือสถานที่นะครับ <laughs> ที่ ที่จะถูกเนรเทศออกมานะครับนี่นะครับนี่นี่นี่ในสวนทุเรียนนะครับนี่ ใครที่ยังเขียวอยู่นะครับ ก็จะถูกเนรเทศมาที่นี่นะครับนี่นะครับ อ่าอันนี้หนอนะครับ นี่ก็หน่อของเขาโน่นนะครับ อ่านี่ก็อีกหน่อหนึ่งนะครับ อ่าก็เอามาปลูกไว้นะครับเผื่อว่าอ่า จะมีด่างขึ้นมาบ้างนะครับอ่าก็ใครใครจะไปรู้ใช่ไหมครับทีนี้นะครับ ลูกของเขาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเพาะกันนะครับเดี๋ยวเราจะเพาะกันแบบง่ายๆนะครับ สบายๆโอเคเดี๋ยวเราไปเพาะกันเลย อ่าการเพาะนะครับก็จะเพาะแบบง่ายๆนะครับใช้ขุยมะพร้าวครับนี่ นะครับ ก็เพาะในกระถางนี่แหละครับกระถางนี่ก็กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะครับอ่านะครับเพาะแบบ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากครับ ถ้าขึ้นมาแล้วด่างก็โอเคครับไม่ด่างก็ค่อยถอนทิ้งเสียบ้างครับ ก็ลองครับลองเรียนรู้ครับ คราวก่อนเพาะกับสเปกตรัมมอสนะครับก็โอเคครับแต่สเปกตรัมมอสแพงไปหน่อยครับ ขุยมะพร้าวนี่ถูกมากๆเลยนะครับ นะครับ ลองครับ ถ้างอกก็โอเคนะครับ เพื่อนๆจะได้ทำตามได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่งอกนี่ก็ <laughs> ไม่ต้องทำตามนะครับ สเปกตรัมมอสนะครับ ชัวร์ครับ แต่เนี้ยมันก็ ง่ายและก็ถูกนะครับ ต่อไปก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเอาไปวางไว้นะครับที่ร่มๆหน่อยนะครับ ดูที่วางนะครับนี่เอาง่ายๆนะครับ เอา ใต้โคนมะม่วงนี่แหละครับนะครับ แล้วก็แอบแอบต้นอื่นๆด้วยนะครับ ครับ ทำแบบง่ายๆครับไม่มีอะไรไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายครับนี่ใต้โคนต้นมะม่วงนะครับแต่ก็ แอบแอบคือที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าลองแล้วนะครับ ดูนะครับ มีที่เอามาแอบแอบไว้ในนี้ นะครับ นี่ครับพวกนี้ นี่นี่เขียวทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวจะถูกเนรเทศเหมือนกันครับไปอยู่สวนทุเรียนนะครับ แต่ที่แอบแอบไว้นะครับนู่น นะครับ นานนะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับต้นนี้นะครับ งอกขึ้นมาด่าง เห็นชัดไหมเอ่ย โอ้มันอยู่ลึก ส่วนกระถางนู้นขึ้นมาสองหน่อนะครับไม่ด่าง แต่กระถางนี้ใช้ได้เลยครับต้นนี้นี่ ด่างใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับคือบางทีเรา ตัดหน่อต้นแม่มาแล้วก็เจอไข่แล้วก็เอามาฝังฝังไว้อย่างนี้ครับ อืม อ้าวโน่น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 นะครับเห็นไหมครับนะ นี่ครับขาวจั่วเลย อ่า นี่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับ ส่วนต้นนั้นนะครับก็ยังไม่เห็นทีท่าว่าจะด่างนะครับ หน่อนะครับตัดหน่อมา นี่ครับทำแบบง่ายๆครับสบายๆ สไตล์คนรักไม้ด่างนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นมืออาชีพเท่าไหร่นักนะครับ <laughs> สมัครเล่นแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ หนอนกินนะครับแต่ว่ามีแตกใบใหม่ก็ยังเขียวต้นนี้ก็แตกหน่อมาครับแล้วก็ย้ายมา แต่เขียวครับ กระถางนี้ก็มีนะครับนี่ นี่นี่นี่นะครับเริ่มโผล่มาแล้ว กระถางนั้นก็มีครับ แต่ว่ายังไม่งอก โอเคนะครับสำหรับการ เพาะ ลูกนะครับของบอนด่าง ไม่ใช่ด่างเนี่ยบอนเขียว ซึ่งลูกด่างนะครับหลานออกมาจะด่างไหมนะครับคอยติดตามกันตอนต่อไปนะครับ อ่านี่เขาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับอยู่ในกระถางนู้นนะครับดูนะครับว่า จะมีงอกไหมและถ้างอกแล้วจะมีด่างไหมนะครับแล้วคอยติดตามคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ